สวัสดีครับ ผู้คนก็มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุ เยอะเลยครับ
ด้านในนะคะ เดินเข้ามาใหม่นะคะ เดินเข้ามาก่อนนะคะ
แน่นเลยครับ ที่ท้องสนามหลวง
ครับ ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านได้สมา
เดินเข้ามาก่อนนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ เดินเข้ามาก่อนนะคะ
ภันเต
เดินเข้ามาก่อนอย่าอย่าอย่ายืนกีดขวางทางเดินนะคะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจ
เดินเข้ามาก่อนนะคะ เดินแล้วเวียนได้เลยนะคะ
ศีลานิยาจามะ
เดินแล้วเวียนได้เลย เดินแล้วเวียนได้เลยนะคะเดินตามกันไปเลยนะคะเดินตามกันไปเลย
ทุติยัมปิมะ
สำหรับทางออกนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาของท่านนะคะ ทางออกจะอยู่ทางด้านซ้ายด้านขวานะคะ ไม่กลับทางเดิมนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
อย่ายืนกีดขวางทางเดินนะคะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เดินเข้ามาก่อนนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เดินเข้ามาก่อนนะคะ ท่านใดนะคะ เดินเข้ามาก่อนนะคะ อย่ายืนกีดขวางทางเดินขอความร่วมมือด้วยค่ะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอความร่วมมือนะคะมีผู้คนจำนวนมากเดินตามหลังท่านมานะคะ
นะโม ตัสสะ
ขอความร่วมมือด้วยนะคะ
ภะคะวะโต อะระหะโต
ขอความร่วมมือนะคะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เดินเข้ามาแล้วเดินเวียนเลยค่ะ เดินเข้ามาแล้วเดินเวียนเลย ขอความร่วมมือนะคะเดินเข้ามาแล้วเดินเวียนเลยนะคะ
แน่นเลยครับแน่นจริงๆ
เดินเข้ามาแล้วเดินเวียนเลยนะคะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสร
หลายครับคนหลาย สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ